วกเลยไหม
หัว GM ติดไฟเฮีย
ฮะ พวกมึงน่ากลัวเหรอ
เออหัว GM ติดไฟ
สัตว์เดี๋ยวมึงเจอไม้แอดมินพวกกู
เออ
โอ้ยหนาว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  พี่หนาวไหมพี่
ไม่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  เอ้ยเริ่มหนาวแล้วเริ่มหนาวแล้ว
เพิงเบบี้ ไอสัตว์แม่งเลื่อนรถด้วย พี่วางอันนั้นให้หน่อยดิไอ้นั่นน่ะไอ้อะไรนะ ใบไม้อ่ะมันจะทำให้ไฟแรงขึ้นเว้ย
ซีเหรอ
เออดีดี พี่เราไปบวกเลยไหม <laughs> เรามีไม้
เออ
GM โหดขนาดนี้แล้วอ่ะ
แต่แม่งมีเยอะจัดเลยนะ มันมี
เรามาสองนะเว้ยพี่
โอ้โหแต่มันมา10แล้วมาสองมันมา10
พี่เราเก็บทั้งค่ายเรายังทำมาแล้วเลย
แล้วมันตกกลางวันไงอันนี้มันกลางคืนมันมืดมองไม่เห็น
แต่นั้น แต่อันนั้นเราใช้ปืนไง
เออ ไอ้เหี้ยกูอยู่ตรงไฟทำไมกูหนาวเองเนี่ยฝนตกเหรอ ไอ้เหี้ยหนาวแล้วอาหารลดอย่างเร็ว บอกตรง
เพื่อฟีน
หึ
ดูผม ถุงมือผมอะเทพอะ
เฮ้ยพี่ก็ได้
อ๋อครับอะนะ
เอาถุงมือกูหายไปละ
เอาไอ้เหี้ยทำไมมันมีงูติดเลยไหมแอดมินมันโหดจังวะเหี้ย เดี๋ยวดูดิกวางเรนเดียวครับไปได้บ้าง อืม
เฮ้ยพี่มีสกอตเทปโฮปมันเอาไปทำอะไรได้
สำคัญนะเว้ยพี่ก็ต้องดูเว้ยพี่ลองวางสกอตเทปแล้วพี่ก็ลองไปชี้ตรงฟันเฟืองอ่ะ มันจะให้ดูว่าเราสามารถ craft อะไรได้มั่งเอ็กโคไรคืออะไรวะ
อ๋อ
อันนี้คือ trick ที่พวกกูเพิ่งรู้เลยนะเว้ยกูอยู่กันมาจะสัปดาห์แล้วเนี่ยใน7 วันแล้วเนี่ยในเกมเนี้ย
อืม ไม้ทำอะไรได้มั่ง อ๋อกูว่าละ อืม มีไฟฉายวะ
เฮ้ยเช้าแล้วพี่
แล้วธนูนี่ต้องทำไงอะ
อ่า พี่ต้องมีอะไรวะเดี๋ยวผมบอกนะผมลืมไปละ แต่ลูกธนูอ่ะพี่ต้องมีขนนกเว้ย
โอ้โห
พี่ต้องเวลานกมันอะไรพี่ต้องรีบเก็บขนนกเลย โบคราฟติ้งเดี๋ยวผมบอกนะพี่ฟังผมนะ
เฮ้ยพี่ได้แล้ว
ธนูอะนะ
เอออยู่ดีก็ได้เฉยเลย ครับมั่วได้เฉยงง
จับแล้วแจ่มเลย พี่ไปเช้าละไปบวกไหมเราพี่ว่าเราไหวไหม
แล้วลูกธนูทำไง
กับไปพวกกระจอกอะ
แล้วลูกธนูทำยังไงอะ
นี่ไงนี่ไงนกดิเนี่ยนกเนี่ยเดี๋ยวผมตีให้เนี่ยนกเนี่ย
กูยิงไม้เปล่าแล้วเนี่ย
พี่ก็ต้องเนี่ยนกเลยเต็มเลยเนี่ยพี่ก็ช่วยตีดิ
มึงพี่อาอาวุธอยู่ นกคุยอะนกนางแอ่น
เวลาขนนกมันร่วงพี่ต้องรีบเก็บนะมันปลิวไกลไปไกลมากเลย
ไหนว่าขนนกเป็นรูปร่างเป็นยังไงอะ
ก็ขนนกปกติแบบเวลาพี่ตีพี่จะได้เนื้อใช่ไหมเวลาแบบนกขนนกมันจะปลิวเว้ย มันสมจริงสัตว์อ่ะ นั่นน่ะขนนกปลิวน่ะ
อ๋อ อ๋อขนนกปลิว
คือต้องรีบเก็บให้ไวเลย
แล้วขนนกในตัวอ๋อถ้าเกิดอ๋อยังไงขนนก อยู่ตรงกระเป๋าใช่ไหม
ใช่พี่
แล้วถ้าได้ขนนกมาแล้วทำไงต่อ
นี่อะไรวะ อ่าแล้วก็ใช้ไม้แล้วก็อะไรวะไม้กับขนนกอ่ะพี่ลองดู
ขนวาย
ได้ปะ
แล้วกูจะเอากระเป๋าใส่ไปทำไมนะ มันขนนกจะไม่พอวะ
เดี๋ยวขนนกใช้เยอะห้าอันอ่ะ
โอ้โหกูมีสาม
เฮ้ยแต่มันค้าได้หลายอันเลย เอาฟินไปกลับไปทำบ้านก่อนเถอะ
อันนี้อะไรวะเนี่ยโหพี่มีหอก
เฮ้ย มันใช้ยังไงวะพี่ทำยังไงถึงได้หอกอ่ะ
ไม่รู้อ่ะพี่ไปกดไม้แล้วก็ไปกด ไม้เดี๋ยวใหม่ดิ ไม้แล้วก็อะไรวะ เมื่อกี้คือพี่จะทำเป็นขนนกแล้วมันมีอะไรให้คราฟไม่รู้พี่ก็กดคราฟไปเลย มันมีไม้แล้วก็อะไรสีแดงๆอ่ะ
เออ แต่ผมหอกว่าน่าจะแรงอยู่แหละ
แต่เห็นมันจับปลาด้วยดิ ไม่ใช่ไม้กับอะไรรู้เมื่อกี้มันสีแดงๆอ่ะไม้แดงๆอ่ะ ในตัวพี่มีอะเมื่อกี้ไม้สีแดงๆอ่ะ ใช้สองอัน โฮปไปเลยไหมโฮปอยู่ไหนน่ะ
เอ้ยนี่ไงอยู่แถวๆนี้แหละ ไปเลยพี่ละฟินไป
กูมันไม่แรงทำไม GM หรอกพี่ว่านะ
เอออะไรไม้จี้ผมว่าแรงสุดในเกมแล้วเอาจริงๆไหม หอกมันเอาไว้แบบเบิร์ดอะคล้ายๆเดี๋ยว
ไป
ตัดไม้ใหญ่ไปก่อน
พี่อย่างน้อยมีเบอร์รี่ให้กินวะ จะตัดตั้งแต่ตรงนี้เหรอ
ไม่เอาเดี๋ยวไปตัดตรงนั้นก็ได้พี่ เดี๋ยวแม่ง stamina ลดเร็วอีก เดี๋ยวหนีไม่ทัน
ใช่แล้ว มาดิตอนเช้ามึงก็ออกมาดิ
แม่งตอนเช้าไม่มีใครห้าวเลยเว้ย พี่ฟิโลฟางกระต๊อบน้อยคอยรักไว้ตรงนั้นเลยไหมไม่ได้ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งกลับ
เอาดิ ไม่แต่คือเมื่อคือวันนั้นเราจะสร้างอยู่แล้วแต่มันอันนั้นไง แม่งมากันเยอะเกินด้วยมันแม่งมากันเยอะด้วย
ไม่มันเย็นก่อนไง เราเยอะสัตว์อะไอ้เหี้ยหัวแคน
เออ
มีหัวผมที่เราเจอกันวันเมื่อวันเนี้ยวันล่าสุดอะไอ้เหี้ยผมเห็นหัวแคนประมาณ3ตัว มีหัวแคนใช้ไฟด้วยไอ้เหี้ยโคตรโกงอะ
ปาระเบิดก็มีเหี้ยมึงโกงเกิน ช่วงมันจะถึงแล้วเราตัดไม้เนี่ยตรงนี้ไปสักต้นดีกว่าแล้วก็แบ่งกัน
พี่ฟินพี่เวลาถ้าที่จะใช้เชือกแดงอะพี่ต้องเห็นพี่เห็นอันนี้ไหมที่มันจะมีให้พังที่มันเป็นรูปหัวคนอะพี่ตีไว้แล้วพี่ใช้เชือกแดงเออนั่นแหละ
เออ
เนี่ยพี่ลาฟินเนี่ยหัวคนอะ ข้างหลังผมอะ
อ๋อ
ไม่รู้มันนี่ไงเชือกแดงเอาดิข้างหลังข้างหลังเนี่ยตรงที่ผมยืนอยู่อะ
พี่เก็บอันหนึ่ง เขาหยิบไปเลย
ไปพี่จัดว่าแจ่ม
แล้วต้นปอนต้นไม้สักต้นไหมให้ถือแล้วก็ยกไปเลย
โอเคมาดิเดี๋ยวช่วย
อื้อหือสมจริงจัดอะการตัดอะ
ต้นไม้เอ็นแต่ละทีผมกลัวทุกครั้งอะ
คือผวาไปหมดละ
เออผวาเฮียผวาผวาต้นไม้ล้มเฮีย เออ บ้านเราต้องสร้างอีกเยอะเลยว่ะพี่
อืมแม่งจะเสร็จหลายรอบแล้วแม่งก็พังอยู่เลยพังพังไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย ดูดิ
ทำไมอะ
พี่ เหมือนเดิมเลย
เฮ้ยบันได
ไอ้พวกโง่ มึงทำอะไรกูกับพี่ไม่ได้หรอกไอ้ต้นไม้หัวคุ้ย
พี่พี่ พี่ก็ยังว่าอยู่
กระจอกไอ้ศาสตร์เกมเนี้ยกูบอกเลยไม่ได้ยากอะไรหรอก
เออ ผมระวังพังนะผมต้องดูนะการตัดต้นไม้แถวเนี้ยเดี๋ยวตัดต้นไม้ต้นนี้ก่อนเลย
เหี้ยตกลงมาเกือบตาย
เออเจ็บจริงอะไรจริง ต้องตัดเองไปด้านโน้น
ผมเคลียร์อะไรที่มันรกๆอะ
อย่า
เหี้ยกูกลัวว่ะพี่ไม่กล้าตัดอะ
อืมจริง มันจะเสร็จแล้วเว้ยความฝันเริ่มเป็นจริง
กดไลค์นะคนดูถ้าพวกมึงเห็นที่กูเนี่ยไอ้บันไดอันเนี้ยเดียวกูทำกัน4 รอบอะ
ตั้งแต่4 ทุ่มถึงตีตีถึงตีสามอะ
ตี ตีสี่เลยตอนนั้นอะตีสี่เลยไม่ใช่ละ
เออ เออ แม่งเหนื่อยจัดอะ
โหโคตรเหนื่อยอะ
สี่ทุ่ม
กูต้องตื่นกันบ่ายสามไม่ได้อดเนี่ยกูตื่นมานี่คือกูเรียนคาบเดียวกูเสร็จเลยอะ
เออ
พวกมึงก็สงสารกูหน่อย
มา
เสียการเรียนไปหมดละ
อือหือ
พี่ฟีนวางโครงบ้านนั้นก่อนไหมไอ้โครงบ้านเล็กอะ
เอาดิเขาวางเลยเอาไหนวางเลยแต่พี่เอาบ้านใหญ่
ผมเอาเนี่ยต่อ
เออแล้วพี่สร้างไอ้อันนั้นอยู่นี่หว่าลืมไปเลย เดี๋ยวสร้างไอ้ที่เก็บไม้ก่อนแล้วกัน ก็ตัวไหนสร้างวะอ๋อต้องวางไม้ก่อน
ผมตรงไหนดีว่าบ้านเล็กเราอะ
อืม เอ้ยเราต้องเอาวางก่อน โอ้ขาดไม้
ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีนะพี่นะ
ใช่ แล้วทำไมเราไม่ทำอย่างนี้แต่แรกวะออกเข้าเกมใหม่
อืม จัดว่าแจ่ม อ่ะครบละใส่ให้ละเรียบร้อย
สวย พี่จะเอามาตุนไว้ก่อน แล้วค่อยไปสร้างทีเดียว
โอเค อีกประมาณ50ประมาณ60อันอะถึงจะได้บ้านใหญ่ข้างบนอะ
แป๊บเดียว เดี๋ยวถ้าเราตัดไปต้นไม้มันจะโล่งเกินไหมมันจะไม่สวยไหมหรือยังไง
พี่เดี๋ยวเราก็ต้องทำอันนั้นอยู่แล้วบังเกอร์บังเกอร์มันทำให้สวยขึ้นเยอะเลยบังเราต้องกว้างๆหน่อยเว้ย
อ๋อ คือต้องขยายอาณาจักรเราใช่ไหม
เอาตัดให้แถวนี้ให้หมด เออ
งั้นก็จัดไป
อยู่ อะไรลกหูลกตาพี่เอาออกให้หมดเลยพวกแบบต้นไม้ไปเฮียสัตว์พ่อมึงตายตกใจหมดมึงคุยอะไรวะ
อืม เดี๋ยวแม่งมันมาแน่อะเพราะว่ามันอยู่แถวๆนี้แหละตอนกลางคืนอะแม่งก็แอบอยู่แถวๆนี้แหละ
มันกัดพี่ไหม
โอ้ยเฮียต้นไม้พังไปด้านนู้น
โอ้โห <laughs> น่ากลัวจุงเบย
เฮ้ยเฮีย ขโมยไม้แม่งเลย
ไอสัตว์ไอควยมึงมาดิ แล้วมันขโมยนี่ผมอ่ะพี่เฮีย
ขโมยเลย
มันเอาธนูผมไปเอาเฮ้ยลูกธนู
เอา
พี่เราซีนเราซีนหมู่บ้านใหญ่
เฮีย
อย่างเฮี้ยเลยข้างหน้าผมอ่ะ
ไหน
มาดิมาดิมาดิเร็วเร็ว พี่ถ้าเราพังไอ
เอ้า หมู่บ้านใหม่เหรอตอนแรกไม่เห็นเห็นเลย
เออ
ใช่ไหม
เฮ้ย
หมู่บ้านใหม่นี่ตอนแรกไม่มี
เออ ใช่ไง
เราสำรวจจนหมดละอันเนี้ย
กูไล่พังกูไล่พังเลยเฮียบ้านมึงอ่ะไอ้สัตว์ไอ้พวกกระจอก
ต้องมีสักตัวนึงอะแถวเนี้ย
อ่ะ
พี่ว่าเอ้ยเขามีคนว่ะ
ฮะ
อร่อยวะเนี่ยมีเทนนิสด้วยขโมยเทนนิสแล้วกัน
พี่ไล่ตีให้หมดเลยเดี๋ยวมันเกิดว่ะผมว่าต้องไอ้เฮียนี่แน่เลยอะที่ทำให้มันเกิดอะ
กูว่าแล้วหมู่บ้านใหม่มันมาเกิดแถวๆตรงบ้านเราเลย
เฮ้ยระเบิดพี่เราซีน
ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ผมให้พี่สองลูกเลย
ตรง
เนี่ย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 
ไหนวะ
เนี่ยตรงนี้ผมยืนอยู่อะ
อ๋อ nice
เฮ้ยเทปอะไรวะ
มันเป็นพวกดินปืนปะ
ผมไล่พังให้หมดเลยไอ้ที่มันตั้งงูๆตรงเนี้ย
เจ้าของบ้านไม่อยู่เหรอวะ โหระเบิดเต็มเลยตรงเนี้ยสามลูกเอาไปเลย
เฮ้ยพี่ ครับพี่โอ้โหฟูฟูเว้ย ก็คุ้มนะที่เราฝ่ามาได้เอ้ยไอสัตว์มันกลับมาแล้วห้าตัวเลยลอซีน
เราไม่หวั่นไม่หวั่นไม่หวั่น
ข้างหลัง
เดี๋ยวพี่จุดไฟก่อน จุดไฟก่อนละกัน โอ้โหมาดิครับ
เฮียมันเรียก พี่คุยอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เอาดิเอาดิ
เลือด เลือดกูเต็มโอ้ยเฮีย จับผงมันเฮียหัวแคนหัวแคน
โอเคโอเค เดี๋ยวมึงพบเดี๋ยวมึงเจอพบคอสโบ เรียบร้อย
ติดตันไปมึงติดตันไปอุ้ย
12 เมตรกำลังดี12 เมตรกำลังดี หลังหลังหลัง
โอ้โหมาดิมาดิมาดิ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
จุดไฟก่อน
ไอ้เหี้ยเอาสองเลยสองให้สองให้สอง กูพูดเล่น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  กูพูดเล่นครับพี่
เออ
มึงจะทำลายบ้านตัวเองหรือไง โหมันไปทางโฮปอะ
โอ้ยโอ้ย อืม อืม อืม
อืม โฮปอีกตัวใหม่อีกตัวนึง
อุ้ย โอ้ พี่
ไอ้เหี้ยมึงอย่าพึ่งนะกูกินของก่อนได้ไหมเพื่อน เฮ้ยโฮปโฮปโฮป
เอาดิเอาดิ
ไอ้เหี้ยกูมีระเบิดด้วยว่ะโฮปมีระเบิดไปนึง
พี่อย่าบ้าแค่สองตัว เราเก็บได้อยู่แล้ว พี่มีตัวหนึ่งกลับไปเรียกพวก อืม ไม่ได้โหดไอ้สัตว์
บังไม่มีเหี้ยอะไรเกิดขึ้น
อุ้ย ไม่ฟินไม่ฟิน บ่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  อืม
เกือบตายเลย
พี่ตัวนี้แป๊บซี่โคตรเยอะอะ
โมยโมยโมย โอ้ยหิวน้ำพอดีเรากินสักป่องหนึ่งแล้วกันโอ้ยเหี้ยรวยเลยอะไม่ต้องไปหาน้ำกินเลยอะ
เก็บไปให้หมดเก็บไปให้หมดพี่เหลือสองกระป๋อง
ไม่ไม่ของพี่เต็มละ
เอาผมเอาเลยนะ
อืม
โอ้แถวนี้ถือว่าคุ้มนะแลกกับการเจอเฮียอะไรวิบากกรรมทั้งหมดที่เราเจอมา
จริง
เฮ้ยเชื่อเชื่อ เฮ้ยพี่
อือฮึ
อวตารอวตาร
ไหน
เนี่ยข้างหน้าผมเนี่ย อวตารอวตารหลังค่อมอวตารหลังค่อม
ไหนลองหอกใหม่ดิ ดูดิหอกกูทำอะไรได้ โอ้โหเหี้ยเร็วจัดประหลัดขีกอะ อุ้ยเหี้ย
ว้าว
เออเออพี่ไม่รู้มันจะปาไง เออ ไม่ต้องเดินมึงไม่ต้องเดินมึงไม่ต้องเดินมึงไม่ต้องเดิน เพราะว่ามันจะมีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วมั้ง
ไปพี่ เฮ้ยพี่เราลืมสร้างบ้านแสนสุขแล้วว่ะพี่ผมว่าเราไล่
ใช่
เดี๋ยวเอ้ยเอ้ยมันเหมือนสองหมู่บ้านติดกันเลยอะพี่ดูดิข้างหน้าก็เป็นหมู่บ้านอะดูดิข้างหน้าเราอะ
โอ้โหมันมาแล้วครับไอ้เหี้ยดำบอกว่าเอ้ยไอ้เหี้ยดำ
เฮ้ยตัวเดิมตัวเดิมเลยตัวเดิมเลยตัวเดิมเลย
ไอ้เหี้ยดำไอ้เหี้ยดำ
อุ้ยอุ้ย
โอ้โหตัวมันใหญ่จัดอะ
เฮ้ยมันมาสองมาสอง
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้โหโฮปโฮปพี่ล้ม
ระเบิด
ต้องใช้ระเบิดแล้วตอนเนี้ยมันถึกจากประหลัดขีกับตีสองทีอะมันตีสามทีอะเมื่อกี้
อ้าว ระเบิดกูอยู่ไหนวะไอสัตว์ลืมจุดไฟแช็ก พี่ผมว่าเรากลับไปสร้างบ้านแสนสุขแล้วก่อนดีกว่าวะไม่งั้นตอนกลางคืนเราแย่แน่เว้ย
ใช่ปะ เออใช่ปะ
เดี๋ยวเราค่อยมาสำรวจพรุ่งนี้นะเพราะว่าแบบ หมู่บ้านนี้เราเคลียร์หมดแล้ว
เฮ้ยฮบมันมีเชือกแขวนคอเก็บได้นี่ว่ะ
เก็บได้เก็บให้หมดเลยอะไรที่เป็นเชือกอะ
แม่งแจ่มจริงกระทิงแดง
เก็บจริงเลยจริงอะ part เนี้ยกูบอกเลย
อืม
เก็บมาเล็ดก่อน
เฮ้ยโดนไหมโทษที
เดินไม่เดิน
ที่ไล่ตีต้นไม้อะไร
part นี้แจ่มจริงเลยจริงอะคนดู
ไอ้ฮบไปผิดทาง
ข้างหลังข้างหลัง
บ้านเราอีกหลังหนึ่งบ้านเราต้องสร้างอีกหลังหนึ่ง
หลัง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 พี่
โอ้เลือดกูก็จะหมดละ
อะไรของมันวะ
มึงเหงาหรือยังไงหรือเทียนไขดีตาบายเดินไกล
พี่ฟินตัดต้นไม้
นี่ไงบ้านเราอยู่ข้างหลังโฮปในบ้านเรามันมีตัวมีคนอยู่บ้านเรา
มันยึดเขตบ้านเราแล้วพี่
เออเราไปยึดเขตมันไปยึดเขตบ้านเรา เพราะว่ารั้ว
มันทำงี้กับเราได้ไงวะ
เพราะว่ารั้วต้องสร้างอีกมาอีกเออ เท่าไหร่วะ รั้ว
พี่ผมมีจะบอก
ฮะ
ผมหลง
สวยเขาต้องมาตรงสีเหลืองอะไม่ใช่บ้านสีเขียว
อ๋อเจอละ อ๋อ แล้วผมตัดไม้ก่อนแล้วกันนะ ไอ้ยมันวนอยู่บ้านรอบแล้วสองตัวสามตัวเลย
เออพี่เห็นละ
พี่อวตาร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 ผม
เดี๋ยวกูวางไม้ก่อนละกัน
อืม อุ้ย พี่หัวแคนมองผม
เดี๋ยวพี่เอาหัวแคนเองเอาหัวแคนเองที่เดี๋ยวกูก็จะตายแล้วนะว่ะ
โวยอะไรอ่ะไม่ได้เก่งไอ้สัตว์
เลือดแต่เลือดกูเลือดกูก็มีนิดเดียว มามึงมาดิ
พี่ขอยืมไม้ไปสร้างบ้านแผนฟุกก่อนนะ
โอเค เอาเหี้ย
อาจจะต้องหมดเลยนะพี่นะ
พอกูมาปุ๊บ ไปเลย
ขอยืมหน่อยอีกอันนึง อีกสองอันอ่ะ
เอาไอ้ที่วางไม้กูไปหายไปไหนวะน่ะ
อยู่นี่
อ๋อ
พี่ขออีกสองอันเอาอีกสองอัน โอเค
โอ้โห
ได้ละ พี่หิวไหมตัวผมหิวว่ะ
หิวหิว
อ่านี่ไง
เลือดไปเพิ่มเลยเนี่ย เลือดไปนิดเดียว
เฮ้ยมันมีพี่ดูอีนะเว้ยระหว่างไดนาไมต์กับ flare gun อ่ะ
ไล่ flare gun คืออะไร มันเป็นแบบพวกพลุปะ แบบ
เออ เหมือนกับว่าหลอกล่ออะไรเงี้ยเหรอ
อืม จุดสัญญาณแบบอะไรอย่างงี้ปะ
เออน่าจะประมาณนั้นนะพี่นะ
เหี้ยตัวเหี้ยมาทำอะไรแถวนี้ข้างหลังเนี่ยฆ่าแม่งเลย กูยิ่งหิวอยู่ ไป พัง
เออเดี๋ยวผมย่างเนื้อกินก่อน
ย่างเผื่อด้วยนะ
มีอันเดียวอะพี่
สวยเดี๋ยวไปเอา
พี่ย่างเอาอวตารกินดิอวตารอยู่ไหนวะศพอะ
ไม่ใช่พี่มีเนื้ออยู่พี่ไปย่าง พี่ฆ่าสัตว์นกอะไรมาอยู่
เออเดี๋ยวผมเอา อวตารมาก่อน
ย่างทั้งตัวเลยเหรอ
อืม
เอ้า
อ่ะ
<laughs> มึงไปตีทำไม
<laughs>
ดีนะยังไม่ได้ใส่เนื้อมันก็ ไป
เดี๋ยวผมพังต้นไม้รอบๆบ้านก่อนเพราะผมจะเราจะต้องวางบังเกอร์ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอะ
เหี้ยใจกูหัก
ออก โอเคนะเดี๋ยวเราเข้าใหม่นะพี่
ไอ้เหี้ยต้นไม้มึงดูดิโคตรยาวอ่ะกูตัดไปตรงนู้นอ่ะ พี่ตัดไปตรงนู้นอ่ะ
ใจกุฮะ